น้องเลี้ยงงัว ต้อนงัว งัวน้อยย่างเร็วๆ ครับ เขาเอาไปโทรศัพท์ไปชาร์จบ้านใหญ่แล้วก็ไล่งัวออกมาซอยเพิ่น งัวบ่าวแม้วทันได้มีดอกครับ โครงการสิเลี้ยงงัวอยู่ครับ มื้อนี้ต้อนคนเดียวเลย 10 แม่ พุ้น ย่างนำหน้าหัวหน้าฝูง เลี้ยว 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 เลี้ยวไปพุ้น มันสิไปเข้าหญ้านาเขาครับ ต้องไปแล่นลัด จั่งซั้นเข้าป่าอ้อย จักป่าอ้อย จักเขาปลูกหญ้าไว้ครับ หมาก็บ่ได้ซอยหยังเลยครับ แล่นนำเป็นหมู่ซื่อๆ ไปแล้วบ่าวแม้วนำต้อนแล้ว คอยเบิ่งมันสิออกทางใด งัวควาย เลี้ยงแพะดีดีครับเพิ่น บ่าวแม้วยังบ่พร้อม ยังบ่มีหญ้า ยังไม่มีอะไรเลย ก็เลยบ่ทันได้ไปหามาครับ มีมื้อใดพุ้นละ งัวก็งามงามพี่น้อง หัวหน้าฝูงไปแล้วพุ้น ไปแล้ว ไปแล้ว ปานใดสิมีนำเขาดอกพี่น้องเอ้ย หลบเอาเองนะมอเตอร์ไซค์ หลบเอาเด้อ หลบเอาเด้อ ได้บ่เขียดเมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนบ่าวแม้วไปไต่เขียดครับ พอแต่หาฮู้จักตาเขียดเมื่อคืนนี่แหละ ไปคนเดียว บุกฮอดพู้นครับ ได้จักป่นหนึ่งนี่แหละ มีหยังก็หากินไปครับ ลูกน้องก็แล่นนำหน้า เดี๋ยวสิแล่นไปดักงัวก่อนพี่น้อง มันสิไปหาหญ้าเขา มันเอายากครับ งัวเขาเอายากแน่ เพราะว่ามันเห็นหญ้าหม่องใดเขียวๆ มันก็สิไปหม่องนั้นล่ะครับ เดี๋ยวสินำมันไป ไปลัด ซ้อมไว้พี่น้อง ซ้อมเลี้ยงงัว งัวนี่มันบอกยากกว่าควายครับ มันดื้อครับ ควายนี่ฮ้องเออ มันก็เพียบเลยครับ ย่างนำมันก่อน ดับ บ่ต้องมาแนม จ่าฝูง จ่าฝูงมันมา ก็แล่นนำ บ่แม่นมันเป็นสัตว์ดอกพี่น้อง สัญชาตญาณของมัน ลงไป ตอนนี้ล่ะพี่น้อง บ่าวแม้วต้อนงัวให้เบิ่งครับ มันกำลังเข้าแถวมา ตัวใดออกนอกแถวนี่สิลงประวัติด้วยครับ ครับผม สวัสดีครับ พู้นเจ้าของงัวก็ยังย่างมาไกลๆ พู้นครับ เริ่มปล่อยจากหม่องนี้แล้ว เดี๋ยวก็สิลงห้วยพู้นครับ งัวบ่มีหม่องนี้ ไถนาหุดหมดแล้วครับ สวัสดีครับ